แล้วจิตคืออะไร วิญญาณขันธ์ คำพูดเหล่านี้นะคะ เกิดยากมากค่ะ ต่ำสุด สี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปค่ะ ด้วยปัญญาธิกะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ เราจะเลือกเอาอย่างไหนคะ อยากได้ยินเสียงของอเหตุกะสัตว์ อเหตุกะสัตว์ สัตว์ที่เกิดโดยไม่มีเหตุประกอบในจิตที่เป็นจิตชาติวิบากที่เราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ อุเบกขาสันติรณะ อกุศลวิบาก ซึ่งเกิดจากด้วยเหตุแห่งปาณาติบาตอทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท และการดื่มสุราซึ่งเป็นเหตุให้เกิดอกุศลทุกประการ หรือถ้ารวมทั้งมโนทวารด้วยก็เรียกว่าอกุศลกรรมบถสิบนั่นเองค่ะ นะคะ ตกลงเราอยากได้ยินสิ่งดีๆ มีตาที่เลิศเป็นมนุษย์แล้ว เราควรจะใช้ตาเพื่อศึกษาพระสัทธรรม อ่านคำว่าพุทธศาสนา หรืออ่านคำว่าพระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้า หรืออ่านคำว่ากรรมและผลของกรรม อ่านคำว่าพระตถาคต อ่านคำว่าพระมหาวีระเจ้า สัมมาทิฏฐิ เหล่านี้เป็นต้นดีกว่าไหมคะ เราอ่านมามากแล้วนะคะ บางคนชอบอ่านหนังสือพิมพ์ในอดีต อ่านแล้วก็เก็บเอาไว้เต็มตู้เลยค่ะ เพราะคิดว่านั้นคือสอบของมีค่า แต่แท้ที่จริงแล้ว สิ่งนั้นนำมาซึ่งความไร้ค่าค่ะ ที่พระไตรปิฎกมีแค่เก้าสิบเอ็ดเล่ม ไม่อยากจะซื้อ ถ้าถามว่าค่าหนังสือพิมพ์รวมกันแล้วในชาตินี้มากกว่าค่าพระไตรปิฎกหรือเปล่านะคะ สิ่งนี้เราต้องคิดดูให้ดีว่าตาของความเป็นมนุษย์ของเรานั้นมีไว้เพื่อประโยชน์ของตนนะคะ ไม่ใช่มีไว้เพื่อนำมาซึ่งตาต่อสีเกิดจักขุวิญญาณ การประชุมของธรรมะสามประการเป็นผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยเกิดเวทนา เป็นไปเพื่อตัณหา เป็นไปเพื่อโทสะ เป็นไปเพื่อโมหะ แล้วเข้าสู่อุปาทาน แล้วเป็นไปสู่อะไรคะ กรรมภพ อุบัติภพก็คือชาติทุกข์ที่เกิดขึ้น เราคงไม่อยากเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ เราจึงร่วมกันมาศึกษาพระสัทธรรม และขอบอกน้องๆทั้งหลายนะคะ ที่ฟังไม่ค่อยเข้าใจอะไรนั้น อดทนเถอะค่ะ พี่อีทนั้นเนี่ยฟังไม่ใช่น้อยเลยนะคะ ฟังเยอะมาก ฟังเยอะจริงๆ แต่คงอ่านและฟังไม่เยอะเท่ากับบางคนก็จริง แต่ก็ถือว่าเยอะเวลานี้ แทบจะ ไม่ว่างเว้นนะคะ นะคะ แล้วก็จะต้องกระตุ้นตัวเองว่าคิดอะไร ทำอะไรอยู่ เพื่อเหตุอะไร สิ่งเหล่านี้เราต้องกระตุ้นนะคะ มันถึงจะเป็นกุศลได้ ไม่เช่นนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปในกุศล กุศลต้องอาศัยประโยคะ ต้องอาศัยโยนิโสมนสิการ และต้องอาศัยปรโตโฆสะ การศึกษาจากภายนอก เป็นอันดับสำคัญค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่คิดว่าสิ่งที่เราศึกษาตามพระไตรปิฎกนั้น เป็นสิ่งที่ เราจะต้องไม่คิดว่าเป็นสิ่งที่ยาก เป็นสิ่งที่เราท้อใจนะคะ เราต้องไม่คิดอย่างนี้ แต่เราต้องดีใจที่มีตาหู จมูก ดังที่กล่าวไว้เจริญอานาปานสติ ทราบไหมคะว่าในมหาวิทยาลัยที่ดังในยุโรปทั้งหลาย แคมบริดจ์อะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะ ก่อนที่จะเรียนฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ เขาให้ทำอย่างไรทราบไหมคะ เขาให้เจริญอานาปานสติหนึ่งนาทีค่ะ ดูลมหายใจเข้า ลมหายใจออก แล้วเขาก็เอามาถามว่าคุณคิดอย่างไร คุณพิจารณาอย่างไร ในลมหายใจเหล่านั้น ซึ่งเกิดจากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น และทราบไหมคะว่าที่เขาได้โนเบิลไพรส์ใน ไม่นานมานี้ เขาก็ประกาศว่า สิ่งเดียวที่จะ สามารถทำให้เขาคิดในเรื่องเหล่านี้ได้ ก็คือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมทั้งอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ใช่ไหมคะ ที่พิจารณา ใน ระบบนิวเคลียร์ของเขา ใช่ไหมคะ เขาก็จะบอกว่า ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นจะเป็นธรรมะของโลกทั้งปวง และเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขานั้นได้คิดอะไรได้ รวมทั้งนักวิทยาศาสตร์มากมายหลายท่านค่ะ แต่ไม่กล้าประกาศออกมาไม่ว่าจะเป็นนิวตันก็ตาม บุคคลเหล่านี้นะคะ ประกาศออกมาไม่ได้ในยุคอดีตเมื่อประกาศจะต้องถูกสั่งฆ่า ขึ้นศาลสั่งประหารชีวิตนะคะ แล้วเราอะคะ ไปเรียนที่จริงอยากจะบอกนิดนึงนะคะว่า ใครสนใจนะคะในเรื่องเหล่านี้ที่ควบคู่กันระหว่างวิทยาศาสตร์นะคะ ทั้งทางด้านฟิสิกส์และก็คณิตศาสตร์ รวมทั้ง พระพุทธศาสนา ขอให้ศึกษาจากของน้องนะคะ ซึ่งน้องเนี่ย เป็นคนที่ศึกษาพระอภิธรรม ได้ที่หนึ่ง แล้วก็ มีแต่ อาจารย์ที่สอนเชียร์ให้ไปเรียนเพื่อเป็นครู แต่น้องซึ่งเป็นวิศวะจุฬาเป็นเด็กเตรียมนะคะ รู้จักกันโดยที่แบบเขาตั้งคำถามแล้ว เขาก็ไม่ได้ เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่ท่านอาจารย์ตอบก็เลย เรียกมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวเรามาคุยกัน ให้หลังจากจบเลิกเรียนแล้ว หลังจากนั้นก็คุยมาโดยตลอดและตอนนี้เนี่ยเขา พยายามอย่างยิ่งนะคะ ที่ให้คณะสถาปัตย์คณะศิลปะทั้งหลายในมหาวิทยาลัยทั่วประเทศไทยนั้นน้อมเข้าสู่พระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเวลาคุยกับเขาเนี่ยอย่างวันนี้สามชั่วโมงจะต้องนั่ง แสดงธรรมที่เขาถามมาอย่างละเอียด แค่คำว่ากรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ แค่เนี้ย จะต้องแสดงธรรมอยู่สามชั่วโมงกว่าวันนี้ เมื่อวานชั่วโมงกว่า นะคะ ซึ่งจะต้องออกมาเป็นองค์ธรรมธรรมะต่างๆ นี้ขนาดแสดงกับคนที่ ฉลาดมากนะคะ นะคะ เขาเป็นเด็กที่ฉลาดมาก ศึกษาพระอภิธรรม แล้วก็ศึกษาที่จะเป็นครู แต่เขาไม่เป็นเด็ดขาดอยู่แล้วครูพระอภิธรรม เพราะเขาถือว่าเขาเป็นนักเรียนอยู่นั่นเอง อายุก็หกสิบกว่าแล้วล่ะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราน่าจะเอาแบบอย่างนะคะ เขาอยู่ใน อะไรอะเฟซที่ชื่อว่า Cicero นะคะ C I C E R O Siam S I A M นะคะ search เข้าไปในเฟซนี้ จะได้ศึกษาทั้งฟิสิกส์ คณิตศาสตร์ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเรื่องของวิชาเดียรถีย์นะคะ คือเราก็ประกาศกันตรงๆว่าเป็นวิชาเน่าอ่ะ ไม่มีประโยชน์กับชีวิต แต่ที่เขาต้องศึกษาอย่างละเอียดและค้นคว้าอย่างละเอียด ไปจนถึง Nobel Prize ในสาขาต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องของควาร์กที่เดิมเราบอกว่านิวเคลียสเนี่ยประกอบด้วยโปรตอนนิวตรอนซึ่งเล็กที่สุดแต่มี Nobel Prize ล่าสุดบอกว่าที่เล็กกว่านั้นก็คือควาร์กนะ ซึ่งโปรตอนมีควาร์กอยู่สาม plus คือสามบวก ส่วนนิวตรอนคือควาร์กที่เป็นกลางสาม ซึ่ง จริงๆแล้วบุคคลที่ค้นพบอันนี้เขาศึกษาตามพระพุทธเจ้าค่ะ เขาถึงแทงออกมาเป็นภาษาธรรมะนะคะ คือที่เป็นกลางนั้นก็คือรูปและจิตชาติวิบากกิริยา ส่วนที่เป็น เอ่อ บวกก็คือกุศลที่หมุนไป จนในที่สุดเข้าสู่ความเป็นกลางที่สูงสุดคือพระนิพพาน สิ่งเหล่านี้ค่ะ ต้องเขาเหล่านั้นที่เขาได้ Nobel Prize เนี่ยเขาประกาศเลยนะคะว่าเพราะสิ่งเหล่านี้คืออริยมรรคมีองค์แปดค่ะ Nobel Prize ที่ได้ขวากที่เพิ่งได้เมื่อไม่นานนี้เอง และ Nobel Prize ในทางด้านคณิตศาสตร์ก็อีกนะคะ เขาก็ประกาศอย่างนี้ แต่พวกเราไปเรียนมากลับเอาวิชาในทางโลกที่คนในยุโรปและอเมริกาเดี๋ยวนี้เขาส่องมาถึงพระธรรมคำสอน ถึงแม้ว่าวิถีชีวิตของเขาเนี่ยไม่ใช่วิถีชีวิตของพุทธก็จริง แต่เขาก็พยายามขวนขวาย และเขาก็เชิดชูพระพุทธศาสนา น้องจะเป็นคนที่ศึกษามากทั้งในเรื่องของพระพุทธศาสนาดังที่กล่าวแล้วนะคะ พระอภิธรรมเรียนมาอย่างดี ส่วนวิชาที่เดียรถีทั้งหลายที่เขาเรารู้กันเนี่ยนะคะ คณิตศาสตร์ฟิสิกส์ทั้งหลายเนี่ยต้องศึกษาเพื่อเอามาปรับพวกศาสตราจารย์และอาจารย์ทั้งหลายที่จบจากเมืองนอกมาไม่ยอมเข้าสู่วิถีทางพุทธ แต่ขณะที่ชาวโลกเดี๋ยวนี้ก่อนที่จะศึกษาอะไรดูลมหายใจเจริญพรหมวิหารค่ะ นี่แหละค่ะว่าวิถีของเรานี้สวนกับสิ่งที่ควรจะเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นหากอยากรู้เรื่องราวควบคู่ระหว่างฟิสิกส์คณิตศาสตร์นะคะ และก็พระพุทธศาสนา ซึ่งเวลาเขาฟังพี่อิฐไปแล้ว ในเรื่องของธรรมะทั้งหมดนี้ เขาจะต้องแปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษ เป็นภาษาละติน เป็นภาษากรีก และก็เป็นภาษาบาลีด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเข้าไปใน เอ่อ เฟซ เฟซนี้นะคะ อะไรอะ เฟซบุ๊ก อันนี้นะคะ แล้วจะได้รู้ว่าอะไรคืออะไร และอะไรคือความยิ่งใหญ่สูงสุดในโลกทั้งปวง นั้นก็คือพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลไม่ว่าจะไอน์สไตน์ก็ตาม ถ้าให้ ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดนะคะ ไปฟังเขาจะอธิบายให้ฟังเป็นช็อตๆ แต่มันจะเสียเวลาของเขา เพราะเขาจะต้องค้นคว้า ควบคู่กับพระพุทธศาสนาแล้วเขาจะต้องเขียนออกมาทุกวัน เนื่องจากอาจารย์เหล่านั้นไม่เข้าใจพระพุทธศาสนาเป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรมาก็ทำให้มีความรู้สึกว่าตนเองเนี่ยเท่มาก เก่งมากที่เอามาไม่มาพูดในในเรื่องของวิชาการในหลักที่ตัวเองเรียนมาไม่ได้เนื่องด้วยพระพุทธศาสนาเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ถ้าสนใจในเรื่องเหล่านี้นะคะ อยากให้เข้าสู่ Facebook อันนี้นะคะ อันอื่นนั้นไม่ได้ฟัง เพราะน้องชายก็บอกเหมือนกันว่ามีอีกท่านหนึ่งทำงานอยู่ที่นาซาแล้วก็มาแสดงในเรื่องเหล่านี้ คืออันนั้นไม่ไม่รู้จัก แต่น้องก็ให้เปิดดู เปิดดูเมื่อวานนี้นะคะ แต่อันนี้รู้จักและเข้าใจพระธรรมคำสอนอย่างดีมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นหากอยากจะรู้ว่าอะไรคืออะไรในหลากหลายภาษารวมทั้งความเข้าใจที่ควบคู่กันไปอย่างนี้ เราจะได้เห็นคุณค่าของตัวเราเองเสียทีนะคะว่าการที่เรามีพระพุทธศาสนาอยู่ในกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมของเรานั้นเป็นความประเสริฐสูงสุด และพี่อีทก็ถามเขาว่าแล้วเนี่ยการที่พี่อีทพูดอย่างนี้นะ พี่อีทพูดทั้งภาษาบาลีด้วยนะ แล้วพี่อีทก็แสดงเรื่องจิตเจตสิกและวิถีจิตเนี่ย น้องคิดว่าเป็นอย่างไร มันเราจะต้องตามใจคนที่เขาอยากกินอาหารแล้วกลืนเลยไหม เขาบอกว่าหากเรารักตัวเองแล้วก็รักพระศาสนา เราคงไม่ต้องทำอย่างนั้น เพราะคนที่เขาอยากกลืนแบบนั้น เขาก็ต้องกินยาพิษไปเรื่อยๆ พบแล้วพบเล่า ไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะได้พบพระพุทธศาสนา แล้วเราจะไปป้อนยาพิษให้คนอื่นทำไม เราเองเราเรียนรู้มาอะไรที่พอเข้าใจได้บ้าง เราก็อธิบายตามนั้นไปเถอะนะคะ เข้าใจได้บ้างนิดๆหน่อยๆ ก็พูดแต่ความจริงนิดๆหน่อยๆ ที่เราพอเข้าใจนั่นละค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คืออย่างวันนี้ก็เลยบอกแม่ส้มว่าหนูเหนื่อยมากนะ เพราะไม่ใช่แค่สามชั่วโมงกว่าจากเขาคนเดียว มีคนอื่นอีก สองสามคนที่เราจะต้องคุยกับท่านเหล่านั้น เพื่อให้ท่านเหล่านั้นมีกำลังใจในการเจริญกุศลนะคะ แล้วก็ปลุกปลอบให้ท่านเหล่านั้นได้เจริญกุศลด้วยความโสมนัสยินดีนะคะ นี่คือเรื่องที่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการค้นคว้า ก็ บางทีก็ยังไม่มากพอยังไม่ละเอียดอะไรมากพอหรอกนะคะ เพราะบางทีมันมีสิ่งที่ต้อง ดูแล ผู้อื่นร่วมด้วยอะค่ะ ไม่ใช่เป็นคนเก่งอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าพอจะมีความเข้าใจและพูดกันรู้เรื่องเท่านั้นเองค่ะนะคะ ก็ กราบเรียนบอกอย่างนี้นะคะ ทีนี้ ก็เลยจะบอกว่าเมื่อชีวิตเราเดินมาถึงป่านนี้แล้ว เวลาที่เหลือของเรานี้ เราคงอยากจะรู้ความจริงกันมากกว่าใช่ไหมคะ ความจริงเมื่อได้รู้แล้ว เราจะปลอดภัย เราจะสบายใจ และสร้างอัธยาศัยที่รักสัจจะ รักความจริงกัน เพราะบุคคลที่จะตรัสรู้ก็ต้องตรัสรู้อริยสัจสี่ ซึ่งบุคคลนั้นจะต้องเป็นคนที่รักความจริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นผู้กล้าที่อยากจะรู้ความจริง ความจริงเหล่าใดที่เป็นเหตุไม่ควรเข้าใกล้หรือควรละ พระ พระองค์ก็ต้องรู้ ความจริงเหล่าใดที่ต้องเจริญนะคะ ต้องปรุงแต่งให้เกิดขึ้น พระองค์ก็ต้องศึกษา และพระองค์ไม่เคยละเลย ไม่ว่าจะศึกษาจากเด็ก จากคนที่จนยากอย่างไร หรือต้องใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหน ในยุคใดๆที่ไม่มีพระบรมศาสดา เมื่อพระองค์ได้ไปเกิดในยุคนั้นๆ พระองค์ยอมสละทรัพย์เพื่อการศึกษานะคะ แล้วเราขณะนี้เรามีบุญมากเพียงไร ที่เราไม่ต้องทั้งเดินทาง ไม่ต้องทั้งอะไรทั้งสิ้น แต่เรามีโอกาสอันประเสริฐเหลือเกิน ที่มีตามีหูที่บริบูรณ์อยู่ เพื่อฟังพระสัทธรรม มีใจที่พยายามนอบน้อมอ่อนโยนเข้าสู่พระธรรมคำสอนเถอะค่ะ แล้วเรานั้นจะปลอดภัยจริงๆ ถึงแม้ว่าเรื่องของจิต เรื่องของเจตสิกจะยากเพียงไร แต่นั้นคือสิ่งที่อยู่ใน เราค่ะ และจะอยู่ไปพบแล้วพบเล่า ถ้าหากไม่ฝึกปรุงให้เป็นกุศล เราก็จะเป็นไปด้วยอกุศล โดยเฉพาะโมหะประกอบกับอกุศลจิตทุกดวง คิดดูสิคะว่าจะมีกำลังมากเพียงไร เหลียวซ้ายและขวาก็เป็นไปด้วยโมหะ ง่ายมาก แม้ศึกษาแล้วหากไม่ตั้งใจและน้อมใจบ่อยๆ ว่าจะต้องเป็นไปในกุศล ตรงนี้ตรงนี้ในขั้นทานขั้นศีลอย่างนั้นอย่างนี้ แม้น้อมแล้วก็ยังลืมอีก ไม่ใช่ของง่ายใช่ไหมคะ แล้วเราจะเอาอย่างไรกับชีวิตที่มีค่าเหลือเกินที่เหลืออยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องพูดเหมือนเดิมนะคะ คือจะต้องกล่าวทั้งภาษาบาลี ภาษาไทยที่พอจะอธิบายให้เข้าใจได้บ้าง โดยแนวทางที่มีการบัญญัติออกมาเป็นภาษาไทย ซึ่ง เป็นไปตามปรมัตถธรรมนั้นๆ ซึ่ง จริงๆก็พยายามขยายนะคะ พยายาม อธิบายให้ค่อยๆเข้าใจ บางวันก็พยายามเปลี่ยนภาษาบ้าง เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้ ก็ต้องค่อยๆฟังนะคะ ตอนนี้ก็ มีท่านภิกษุก็เกื้อกูลต่อพระศาสนา ท่าน ท่านก็ได้ทำ YouTube ให้ เพื่อให้เรานั้นได้ฟังสะดวกค่ะ อยากจะฟังแค่ตรงนี้ซ้ำสักพันรอบ ร้อยรอบ หมื่นรอบ ก็ฟังตรงนี้ซ้ำๆ ซึ่งน้องคนที่คุยกันเนี้ยนะคะ ที่ว่าเป็นวิศวกรเนี่ย จะมีนิสัยเดียวกันค่ะ เขาจะฟัง สมมติว่าฟังแล้ว ฟังพระคุณเจ้าสมบัติ ตอนเนี้ยก็ฟังอยู่อย่างเนี้ย พอไม่เข้าใจก็มาฟังตอนนี้แหละ ฟังซ้ำอยู่อย่างนี้ นะคะ แล้วพอไม่เข้าใจอีกก็มาฟังซ้ำอีกตรงตอนเดียวนี้แหละ ไม่ได้ขยับไปไหนเลย ซึ่งตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีคนเหมือนกันอย่างนี้นะคะ เขาก็เพิ่งพูดให้ฟังวันนี้ค่ะ ก็เลยมีความรู้สึก อ๋อ เราเหมือนกันเนาะ ในลักษณะที่ขยับไปไม่ค่อยจะไหว เพราะมีความรู้สึกว่าความเข้าใจยังไม่เห็นจะมากเลยอะ แล้วไม่รู้จะเลื่อนไปไหนอย่างไร นะคะ เพราะตรงนี้ก็ยังจำได้ไม่ชัดเจน ไม่บริบูรณ์ ใจก็ปรุงแต่งได้ยากเหลือเกินที่จะให้เป็นไปในกุศลเหล่านี้ ซึ่งตอนนี้ก็ฟังจริยาปิฎก หน้าหนึ่งหน้าสองอยู่นั่นแหละค่ะ ไฟล์แรกๆนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็อย่าท้อใจเลยค่ะนะคะ สิ่งที่ได้ยินได้ฟังว่าจิตดวงนี้เขาเรียกว่าภวังค์ ซึ่งได้กล่าวไปแล้วก็คือจิตชาติวิบาก นะคะ และมีชื่อแตกต่างกันออกไป โดยหน้าที่เพียงแต่เรานั้นยังไม่ได้อธิบายในกิจของจิตแต่ละดวง นะคะ ว่าจิตชื่อเหล่านี้มีกิจอะไร นะคะ เพียงแต่เราเอามาใส่ในวิถีจิตเข้าไปเท่านั้นเอง เพื่ออะไรก็เพื่อว่าให้รู้ว่าขณะนี้เนี่ยที่เราได้ยินน่ะ แล้วเราแปลเป็นภาษาที่เราคิดว่าเราฟังรู้เรื่องอ่ะ คำว่ารู้เรื่องในที่นี้คือเข้าใจภาษาถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่เข้าใจเนื้อความก็ตามแต่ภาษาคำพูดว่าจิตเราคุ้นแล้ว เราได้ยินแล้ว จิตคำว่าภวังค์เราก็รู้ว่าศัพท์เนี้ยภวังค์นะคะ ภวังค์ก็คือจิตชาติวิบาก และวิถีจิตเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นธรรมานิยามอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ว่าท่านก็พยายามขวนขวายมากเลยนะคะ ในเรื่องวิถีจิตเนี่ย ท่านพยายามบอกกล่าวเราโดยนัยยะต่างๆถึงสามนัยยะนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆอ่านให้ฟังพร้อมๆกันไปว่าในวิถีจิตที่มีตั้งแต่ภวังค์นะคะ อตีตภวังค์ภวังคจรณะภวังคุปเฉทะอะไรเหล่านี้ ท่านเทียบไว้ในวิถีนั้นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราค่อยๆทำความรู้ว่าจิตนั้นเนี่ยเราเรียนไปแล้ว คืออกุศลจิตสิบสองดวง อเหตุกะจิตใช่ไหมคะ ที่เราเรียนกันไปนะคะ ที่เป็นเท่าไหร่คะ สิบเท่าไหร่ สิบแปดใช่ไหมคะ นะคะ สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด แล้วก็อเหตุกะจิตเหล่านี้มีความสำคัญนะคะ ไม่ว่าจิตเห็นจิตได้ยินได้กลิ่น ลิ้มรสกระทบสัมผัสก็ตามนะคะ จิตเหล่านี้เป็นที่ตั้งของตัณหา เป็นที่ตั้งของมานะทิฏฐิ ทั้งๆที่มันเกิดด้วยอำนาจบุญและอำนาจบาปที่เราทำไว้ในอดีต รวมทั้งที่ทำไว้ในปัจจุบันที่เป็นไปด้วยชวนะดวงที่หนึ่งอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วจิตมันก็ทำกิจของมันไป แต่เราไปยึดว่าเป็นการเห็นของเรา และพอเราเห็นสิ่งนี้เราชอบนะคะ สีอย่างนี้เราชอบ สีผมของผู้หญิงคนนี้เราชอบ ผมเขายาวตรงเราชอบ เหล่านี้เป็นต้น ก็กลายเป็นตัณหานะคะ หรือเรามีความรู้สึกอย่างนี้เราก็คิดว่า โอ้ ความคิดของเรา ความรู้สึกของเราอย่างนี้ดีกว่าของคนอื่น นี่ก็เป็นมานะเข้าไปอีก ใช่ไหมคะ แล้วเข้าไปยึดว่าสิ่งนี้จริง สิ่งอื่นเปล่า มีแต่คำพูดของเราเท่านั้นแหละที่เราคิดขึ้นมา ไม่ตาม ไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามคำสอน เป็นความจริง สิ่งอื่นเปล่าเลย เนี่ยค่ะ ก็ไปเป็นทิฏฐิแล้ว เราก็หมุนวนอยู่ในกิเลสวัฏ กรรมวัฏ และวิปากวัฏ หมุนแล้วหมุนเล่า ซึ่ง ที่บ้านพี่อีทเนี่ยมีฝากลมๆอยู่นะคะ ฝากลมๆ แล้วน้องมดเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในฝาตอนไหนก็ไม่ทราบ แล้วมันก็วิ่งกันอยู่ในฝานั้นนะวิ่งกันไปวิ่งกันมาแตะกันเสร็จก็วิ่งต่อ มันก็คงคิดว่า โอ้ มันไปกันไกลแล้ว ไปสู่เป้าหมายแล้ว แต่แท้ที่จริงมันวิ่งอยู่ในฝานั้นละค่ะ ฝากระป๋องนั้นละค่ะ เหมือนเราขณะนี้ค่ะ วิ่งอยู่ในวัฏฏะ งมกันอยู่ในวัฏฏะ ด้วยความไม่รู้จริงๆ เพราะเราบางครั้งเราไม่อยากรู้ในสิ่งที่มันยาก หารู้ไม่ว่าสิ่งนี้เมื่อเราค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเข้าใจ จะนำมาซึ่งความเบาสบาย และที่สุดนั้นนำมาซึ่งความสุขอันสูงสุดที่เราสามารถน้อมเข้าไปพิจารณาโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาได้ และที่สุดเมื่อ เข้าถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา โดยเป็น อะไรคะ วิเศษะหรือ ลักษณะคะ ลักษณะใช่ไหมคะ โดยลักษณะสามัญลักษณะอย่างนั้นของธรรมะทั้งหมดเว้นพระนิพพานที่มีลักษณะเป็นอนัตตาเพียงอย่างเดียว นอกนั้นเป็นสิ่งที่เที่ยงสุขและเป็นความงามอันประเสริฐ เห็นไหมคะว่า ถ้าเราขนขวายในสิ่งเหล่านี้แล้ว มีแต่จะไปสู่ความดีงาม มีแต่จะไปสู่ความประเสริฐ ไม่วิ่งวนแล้วเอาหนวดมาแตะกันแล้วบอกว่าวิ่งกันต่อไปนะ เธอก็วิ่งไปสวนทางกันไปสวนทางกันมา แล้วเราก็กำลังวิ่งออกกันอยู่นะ ซึ่งมันไม่รู้จริงๆค่ะ เพราะมันเป็นวงกลม วงของปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิด มันไม่ได้ถูกตัดออกจากปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิด โดยไม่สามารถที่จะกำจัดกิเลสวัฏ ค่ะ เพราะการทำกรรมที่ยังหมุนไปอยู่ในทั้งกุศลและอโทษค่ะ และอกุศลกรรมอยู่นั่นเอง ยังไม่ถึงกรรมที่ไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อการสิ้นกรรมค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นกรรมที่เราเรียนกันไปแล้วคืออกุศลกรรมสิบสองซึ่งเป็นไปในชวนะ แต่เอามาอธิบายก่อนในวิถีนะคะ จริงๆก็ควรจะเรียนกุศลกรรม โทษค่ะ กุศลจิตก่อนใช่ไหมคะ จริงไหมคะ หรือจะเรียนกุศลจิตก่อน หรือจะให้พูดวิถีจิตตรงนี้ก่อน โดยนัยยะ สามนัยยะที่อรรถกถาฎีกาท่านได้เทียบเอาไว้ เพื่อให้เราน้อมทำความเข้าใจอะค่ะ โดยอุปมาต่างๆถึงสามอุปมาด้วยกัน